ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องทัพภู ชาแนลนะฮะ เช้านี้นะครับ เขามี FC มานะนะฮะ ดูกันว่า ถ้าจะช่วยทำงานนะครับ ขอเขาทำนะครับ ผมจะได้ทำอะไรบ้างนะแต่ว่าตอนนี้ก็มี FC มาเนาะนะครับ แต่เช้าเลยนะครับ เช้าตรู่เลยนะฮะ อ่า อื้อหือโอ้แอดเวนเรียบแล้วไปเราก็จะไปในนี้ตามตามตูดป้าดานะครับผม
มาครับผมจะพาไปไหว้ปู่ด้านนู้น
สวัสดีอรุณสวัสดิ์ครับป้าดาว้าวนี่นะครับ มาจากชัยภูมินะฮะ มาแต่เช้า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ นี่นะฮะ มาแต่เช้าเลยนะฮะ จากชัยภูมินะครับผม
มาเห็น
นี่นะครับ รถตู้มานะครับ
เป็น FC นะครับเดินทางมาจาก
มาไหว้องค์ปู่นะฮะ
ชัยภูมินะชัยภูมินี่มีสถานที่ท่องเที่ยว
อืม
นะเยอะนะครับ
อืม
เมื่อก่อนนะ
ไหว้นะฮะ
ลุงเคยพาไปที่จังหวัดชัยภูมิ ไปไปโชว์ตัวนะบริเวณห้างอะไรสักอย่างจำได้แล้วชัยภูมิ
มาจากชัยภูมินะ
ชัยภูมินี่มีเขาอะไรนะแม่เขาเขียวเนาะ
เขาเขียวนะฮะ
โอ้เขาเขียวนี่บรรยากาศดีเขาเขียวนี่รู้สึกจะมีช้างด้วยใช่ไหมโอ้มีช้างนะ
ครับผม
ไปไหน
นี่นะครับสวัสดีครับ <laughs>
เต็มเลย
ที่แรกเนาะ
นี่ครับ ครับผม
เพิ่นเลยเพิ่นเด้เพิ่นบูชาธูป
อืม
เทียนเพิ่นบูชาแบบใดมา
อืม
โอ้ยบอกว่าคันมีห้อยบ่นี่
ครับ ดีครับผม
จ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นบูชาแบบใดอันนี้
ครับ บูชาจะมี อ่า ขันครูอยู่ครับผม
โอ้ค่อยพร้อมกัน
อา แล้วก็จุดธูปนะครับผม
พร้อมให้ดังๆก่อน
ครับ ครับผม
พญานาคเห็นในโทรทัศน์
ครับผม
เห็นในโทรทัศน์กระโซน
อ๋อ
แค่บ้านเราหลังใดล่ะ
บ้าน บ้านลุงพลอยู่ข้างในนะครับ
ที่
เรายังบ่ออกมา
อื
นะครับ
มเนาะโอ้ยงามหลายของเลย
ครับผม
อีนี่ฮอดที่เห็นสองตัวคือมีตัวเดียวเนี่ย
อันไหนครับผม?
อันเห็นพญานาคที่เห็นสองตัวคือมีตัวเดียวเนี่ย
มีตัวเดียวครับผม
ดี
ครับผมมันจำลอง
ถ้าพูดสอง
มันจะมีจำลองอันหนึ่งครับ
โอ้ย
ครับผม
สอนสอนสอน
ครับผม ตีฆ้องเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ อ๋อ นี่นะครับผม เอฟ ซี มาจากชัยภูมินะครับ อืม นี่นะครับ มาเยอะเลยนะครับ ก็มีการถ่ายรูปอะไรบ้างนะครับ อืม แต่ว่า เรามาดูก่อนนะว่า อืม นี่นะครับ อืม นะครับ
คือเขาบ่ได้คุยกันดอกแต่ว่าตั้ง
อืม
อันนี้จุดจบมาเลยมาไหวคนมันหลายกันเลยมามาธรรมดา
มาแต่เช้านะครับ
คือบ่มีเวียกสว
โอเคครับผม
ได้ยินแต่ซื่อแต่เสียงหลายกันโอ้ยไปเบิ่งเจ็ดนั่นยาไปกราบจัดเทียนนั่นเป็นหยังซั่นดอก
สวัสดีค่ะแม่สวัสดี
สวัสดีค่ะ
นะครับ
ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับสู่วังภูวาริจิตค่ะคุณมาแต่เช้าเลยเนาะ
จ้ะ
อยู่ท่านเช้า
ออกมา
ยิงยาวเลยบ่คะเนี่ย
ยิงยาวเลยค่ะจะอันหาทุ่ม
อืมมาถึงห้าทุ่มนะครับผม
นั่งได้ค่ะ
ค่ะอันนี้มันสารยังบุกกัน
อันนี้
โอ้นี่ค่ะ
สารตะกร้า แบบนี้เลย
อันนี้บ่ได้เบิ่งอันนี้
ได้หลายแบบอยู่ค่ะนี่
เพิ่นเอ็ดก็หลายแบบอยู่นะคะ
ดี
ขายสารท่านบ่ทัน
แต่แต่กำลังฝึก
ไอ้นี่อ่าหลานลุงพลเพิ่นกำลังฝึกค่ะกำลังหัดเอ็ด
แต่พวกเจ้าอยู่จังหวัดใด
มานั่งหน่อยสิ
เอามาเลยได้ค่ะ
คนสวยกว่าเพื่อนสาธุ
ครับ
ต้องมีการเฮ็ดบุญเฮ็ดงานใส่ค่ะเฮ็ดบุญไหนเฮ็ดบุญไหน
กฐิน
ต้นกฐินบ่คะที่ไหนคะ
บ่จ้ะเฮ็ดบุญ
อ๋อเฮ็ดงานนะบ่คะเวลาเฮ็ดงานก็จัดนี่นี่แหละค่ะนี่
โอ้เจ๊
กว้างดีเนาะ
ค่ะ
แล้วก็กว้างด้วยเนาะ
นี่นะที่ก็ได้มาน้ำเพิ่น
ขึ้นไปรอดได้เลยค่ะเด้อ
เพิ่นขึ้นไปเบิ่งท่าน้องเพิ่นก็ได้
จ้า
ย่างเลาะชมได้ค่ะแม่มีแต่นี้นะคะ
เบิ่งซุมื้อ
ค่ะ
เบิ่งผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้กันจังว่า
ค่ะ
ผู้ใดผู้ใดเขารับผู้ดีดิ
บ่หลายล้ำน่ะแม่นเพิ่นน่ะล้ำเพิ่นล้ำเบิดทุกคนล่ะเออน่ะ
แม่นเมิดค่ะนางรำ
น้องเต้นนี่ก็ล้ำเบิดดังงามเบิด
นะคะ ยามมื้อเช้าก็พากันเฮ็ดงานค่ะเฮ็ดมันนี่แหละค่ะ
ลูกเสียมื้อนั้นล้ำเบิด
อยู่บ่
ฮะ
แฟนเพิ่นอยู่บ่แฟนน้ำพ้นอยู่บ่
ป้าแตน
บ่ค่ะไอ้เพิ่นอยู่ในบ้าน
เออป้าแตนอยู่ในบ้าน เออเพิ่นล้ำเบิดทุกคน หลายเป็นร้อยๆพุ่นน่ะย้ายท่านล้ำแท้ๆน่ะเออ
แล้วบ้านเพิ่นอยู่กกอกอยู่
ค่ะชั่วโมงนี้อยู่กกอก
แต่แต่มานี่มานี่
ขอเป็นเพื่อนนะคะ
เดี๋ยวกันผ่านไป
ขอเป็นเพื่อน
ขอเพื่อนแน่
อ๋อไปมุกดาหาร
เพื่อนเพื่อนให้หน่อย
จ้าสิไปมุกดาหารออกจากนี่ไปกันสิพาเพิ่นไปเที่ยวเตางอย
ศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ
ได้เห็นบ้านลุงพลอยู่
อ๋อ
ตอนนั้นมาจอด
เพิ่มเพื่อน
นั่นหลายคนบ่เพิ่นบ่กล้าลงย่านไทยกล้องน่ะก็เลยบ่ลงมามาทุกนั้นก็มาเด้เพิ่น
ขอเป็นเพื่อน
ลุงพลอยู่บ้าน
ถ้ามีอะไรส่งให้ด้วยนะคะ
ตอนตอนนั้นลุงพลก็ทันได้ใหญ่
นี่นะฮะ ก็
พญานาค
เอฟ ซี ก็เป็นเพื่อนเพื่อนๆเนาะนะครับ
ตอนนั้นบ่พากัน
จากชัยภูมินะครับผม
มันหลายหลาย
ค่ะ
ไม่เคยที่กว้างดีแท้
เอาเพิ่นซื้อมา
ก็
เพิ่นซื้อไว้
นะฮะ
เออเพิ่นซื้อมาแต่เพิ่น
ดูแต่ในทีวี
แต่จังว่าเพิ่นอยู่หนทางเพิ่น
นะครับ ก็เห็นตัวจริงวันนี้นะครับ
บ้านบ่บ้านเพิ่นอยู่กกอกมีผู้ใดอยู่ให้เพิ่น
เอาเพิ่นก็ไปเรื่อย
แอดมินค่ะแอดมินเฮ็ดงานอยู่
เพิ่นก็ไปไปมามา
ๆเพิ่นไปไปมาๆมันบ่ได้ยาก
กัน
บ่ไกลบ่
เพิ่นไปเรื่อยอยู่เพิ่นไปเออ
ไก่ก็ซ้ำบ่ไก่ละค่ะเที่ยวไปเที่ยวมา
โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับ FC นะครับ FC จากอ่าชัยภูมินะครับอำเภอภูเขียวเนาะนะฮะใช่หรือเปล่านะครับก็ <laughs> นะครับผมตั้งใจมากราบไหว้องค์ปู่ตั้งใจมาดูองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะฮะเห็นแต่ในทีวีนะครับมานะครับก็วันนี้ก็ได้เจอแล้วนะฮะนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยกับช่องละปูชาแนลครับผม